สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC TAKE-OFF กับสิริอาภาคำจันทร์ค่ะ คุณผู้ชมคะเศรษฐกิจตอนนี้ที่ใครๆก็บอกว่ากลัวไม่กล้าซื้อไม่กล้าเสี่ยงทำให้หลายธุรกิจรุกตลาดได้ไม่เต็มที่ แต่ภาวะนี้สวนทางกับการเติบโตของบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน ผู้จำหน่ายยานยนต์แบรนด์หรูยี่ห้อคุ้นหูกันอย่างดี เช่น BMW Rolls-Royce และ Harley-Davidson ไปจนถึงเรือยอชต์ราคาหลายสิบล้านบาท วิสัยทัศน์ของ MGC จึงน่าสนใจและไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้เราไปพูดคุยกับดร.สัณหวุฒิ ธรรมชวนวิริยะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน ซึ่งขณะนี้เดินหน้าขยายการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างอาเซียน ตามเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับดร.สัณหวุฒิแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เสียสละเวลาให้กับทางรายการค่ะ
ยินดีเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Millennium Auto พัฒนาการนะคะได้ยินข่าวว่าเพิ่งได้รับรางวัลด้วยสวยงามมากๆเป็นรางวัลอะไรยังไงอะค่ะ
ครับ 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 วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ Millennium Auto สาขาพัฒนาการศรีนครินทร์ซึ่งได้เปิด
ค่ะ
เมื่อประมาณช่วงเดือนสิงหาคมในปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม
เอาท์เลทนี้นะฮะคุณหญิงทราบไหมครับ มีแรงบันดาลใจนะครับ
อ๋อค่ะ
ของการดีไซน์นะครับจากผู้ออกแบบจาก V2 Design นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างกว่า Outlet นะครับทั่วๆไป แล้วก็จะเป็นมาตรฐานใหม่เป็น flagship อันใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่จะเปลี่ยนนะครับอุตสาหกรรมค้าปลีกของรถยนต์นะครับโดยเฉพาะพฤติกรรมของผู้บริโภคกับการดีไซน์นะครับ Facility นะครับก็คือในเรื่องของ
อืม ค่ะ
Customer Journey นะครับหรือ Customer Experience นะครับ
ค่ะ
จนนะฮะเราได้รับการยอมรับนะครับจากบริษัทแม่เอง BMW ประเทศไทย ได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็การต้อนรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับทำให้ตัวเลขของสาขานี้เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับเนื่องจากลูกค้าต้องการประสบการณ์อะไรใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ได้พบสิ่งต่างๆ ใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับจนวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าที่นี่นะครับเราได้รับรางวัลนะครับ Asia Design Award นะครับ
อยากที่จะให้ดร.สัณหวุฒิเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ MGC Asia เนี่ยทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ คือ MGC Asia นะครับ หรือ Millennium Group Corporation Asia เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราชื่อ Millennium อะฮะ เราเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2000 นะครับ Millennium Year หรือที่เราคนไทยคุ้นๆกันก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
Y2K
อืม
Millennium Year จบจนวันนี้นะฮะ ก็ปีนี้ปี 2023 ก็ 23 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
Millennium Auto เราเริ่มจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ BMW นะครับ และได้รับความไว้วางใจจาก BMW Group นะครับ
ค่ะ
ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มินินะครับ แล้วเราก็มีการขยายนะครับแบรนด์นะครับใน BMW Group นะครับจนเราได้เป็น ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวสำหรับรถยนต์ Rolls-Royce นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นรถที่ Luxury High Luxury Segment สูงสุด ในวันนี้เองเนี่ยใน Millennium Group Corporation Asia เนี่ยเรามีการดำเนินธุรกิจทั้งในส่วนของแนวตั้งนะครับหรือ Vertical Business ก็คือ
ค่ะ
Brand Segmentation ตั้งแต่ในส่วนของ High Luxury Segment นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถยนต์ Rolls-Royce เอง หรือแบรนด์ partner อย่าง Maserati และ Aston Martin และแบรนด์พรีเมียมก็คือ BMW Mini และแบรนด์ partner ไม่ว่าจะเป็น Peugeot หรือ Jeep และแบรนด์ mass premium อย่างรถยนต์ Honda นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายในส่วนของ BMW Motorrad นะครับซึ่งคนที่ชอบขับ Big Bike ในสปอร์ตนะครับเราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่าย เราเป็นตัวแทนจำหน่าย Harley Davidson นอกเหนือจากนั้นมีบริการนะครับในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
MMS Bosch Car Service ที่มี Outlet 20 กว่าสาขา รวมไปถึงธุรกิจรถเช่านะอาทิเช่นรถเช่าระยะสั้นสำหรับนักท่องเที่ยว หรือคุณหญิงอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่ทั้งหมด
ค่ะ
ก็คงเคยเห็นรถยนต์เช่านะฮะสีส้มภายใต้แบรนด์
ค่ะ
Sixt นะครับซึ่งมีสาขาอยู่ทั่ว
Six
ซึ่ง Sixt นั่นเองเนี่ยต้องเรียนว่า Sixt เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น และจุดประกายทางความคิดให้เราขยายธุรกิจไปในภูมิภาคอาเซียนเพราะในวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
Sixt เยอรมนีเนี่ยต้องเรียนว่าเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วนะครับที่ทางกลุ่มเองเนี่ยได้รับความไว้วางใจ และเป็นตัวแทนสำหรับรถเช่า Sixt ระยะสั้น
ค่ะ
ซึ่งมีสาขาอยู่ประมาณกว่า 140 ประเทศทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราได้รับตัวแทนนะครับและให้ดูตลาดในภูมิภาคอาเซียนในวันนั้นนะครับเราก็เลยมีการขยายธุรกิจรถเช่า Sixt ไปที่สปป.ลาวนะครับขยายไปที่มาเลเซีย แล้วก็ธุรกิจนะฮะที่เราได้เปิดตัวไปเมื่อต้นปีนะครับซึ่งเราได้ดำเนินธุรกิจมาก่อนหน้านั้นก็คือธุรกิจเรือยอชต์นะครับภายใต้แบรนด์เบอร์หนึ่งของโลกนะครับอย่าง
อืม โอ้
Benetti และ Azimut Group
ค่ะ
นะครับซึ่งเราได้รับความไว้วางใจจาก Benetti Azimut Group ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับสำหรับเรือยอชต์หรูก็ได้เป็นตัวแทนและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับจวบจนวันนี้เนี่ยเป็นเวลากว่าประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมา เราก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจาก Chris Craft แบรนด์เรือยนต์นะครับหรือเราเรียกว่า Boat Recreation หรือเรือสำราญ
ค่ะ
นะครับเรือแม่น้ำนะครับซึ่งมีอายุกว่าประมาณ100กว่าปี เราก็ได้รับเป็นตัวแทนในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
อันนี้เป็นอันที่2ที่เป็น step ที่2ในการก้าวไปสู่ธุรกิจในอาเซียน
ขอย้อนกลับมาตรงที่ความสำเร็จของ Millennium Group Corporation Asia
ครับ
จำกัดมหาชนเนี่ยนะคะที่เรามีปัจจัยความสำเร็จอะไรที่ผ่านมาเราได้ยอดขายรถยนต์จนถึง
ครับ
20,000 ล้านบาทเลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็เราเป็นเหมือนเป็นผู้นำในด้านของธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ด้วย
ครับต้องเรียนก่อนนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามันมี3เรื่องนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญหลักนะครับทำให้ MGC Asia เราก้าวมาสู่วันนี้นะครับ
ค่ะ
อันแรกเนี่ยต้องเรียนว่าก็คือความไว้วางใจจากพันธมิตรระดับโลกอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถยนต์นะครับหรือ Big Bike นะครับหรือเรือนะครับทั้งเรือยอชต์และเรือสำราญเรือแม่น้ำนะครับแล้วก็รวมไปถึงการได้รับความไว้วางใจจากสายการบินชั้นนำระดับโลกให้เราเป็นตัวแทนรวมถึง private jet อย่าง Vista Jet นะครับซึ่งเขาก็เป็นเบอร์ 2 ของโลกในการทำเกี่ยวกับธุรกิจ private jet นั่นก็คืออันที่1นั่นก็คือ partner นะครับ
ค่ะ
อันที่2เนี่ยก็คือในส่วนของอย่างธนาคารกรุงเทพนะครับก็เป็นพันธมิตรกับเรามาอย่างยาวนานด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านการเงินนะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับในเรื่องของการขยายธุรกิจของกลุ่มด้วยเช่นกันลำดับที่2เนี่ยก็คือในส่วนของบุคลากรนะครับบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญนะครับทั้งบุคลากรทั้งทีมงานมืออาชีพนะครับแล้วก็รวมถึงครอบครัวนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
fundamental ของการ founder นะครับแล้วก็ส่วนที่3นี่ก็คือภาคของการเงินนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนำธุรกิจในการขยายธุรกิจไปได้โดยไม่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบและมาตรฐานในการที่เราควบคุมและดูแลมันได้ซึ่งผมคิดว่า3ปัจจัยนี้คือ3ปัจจัยหลักในการขยายธุรกิจของเราในเมืองไทยแล้วก็ในอาเซียนจนเราสามารถนำบริษัทเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ในต้นปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขยับไปในเรื่องของการที่ดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนิดนึงค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยจะต้องยอมรับว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีส่งผลกระทบกับการทำธุรกิจอยู่บ้างในบางธุรกิจ
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากที่จะให้ดร.สัณหวุฒิเนี่ยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนี้ภาวะแบบนี้มีส่งผลกระทบยังไงกับทางธุรกิจเราไหมคะ
ผมคิดว่ามันก็คงอาจจะไปกระทบกับเรื่อง supply chain ไปเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขทางการค้าอะไรต่างๆในระดับการเมืองในระดับภูมิภาคแต่ผมเชื่อว่าเอกชนของไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็สำคัญคือผมเชื่อว่าเอกชนไทยนั้นเนี่ยเราอยู่เป็นเนี่ยเราก็จะรู้วิธีการค้าขายนะครับเราค้าขายได้หมดทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจีนเองยุโรปเองอเมริกาเองหรือ
ค่ะ ค่ะ
Middle East เองประเทศไทยเราก็เป็นพันธมิตรกับทุกๆภูมิภาคในโลกผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่
ค่ะ
เป็นจุดแข็งนะครับของประเทศไทยนะครับที่ทำให้ประเทศของเราเนี่ยก็จะเติบโตไปได้นะครับจริงๆธุรกิจ
ค่ะ
retail เนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเซ็นเซอร์นะครับต้นน้ำนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจที่มาเกี่ยวข้องกับกลางน้ำ แล้วก็ธุรกิจที่เป็นปลายน้ำ
ค่ะ
นะครับแต่เราก็เป็นเขาเรียกเป็น real sensor ในการสะท้อนความเป็นจริงของตลาดที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
MGC Asia เนี่ยเราเป็นหนึ่งในผู้นำนะฮะเราเชื่อว่าเราเป็นหนึ่งในนะฮะผู้นำธุรกิจทางด้านรถยนต์ค้าปลีก
ค่ะ
ครบวงจร ก็เชื่อว่าหลาย ๆ segmentation เนี่ย เราก็มีการให้ความสำคัญกับเรื่องการทำข้อมูลนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็ feedback นะครับไปกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งภาครัฐเองหรือภาคเอกชนเอง ซึ่งผมเชื่อว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็มีกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ก็ผมเชื่อว่าก็จะดีนะครับ
ค่ะตอนนี้เรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนในการรุกตลาดอาเซียนแล้วก็เรามีกลยุทธ์อย่างไรในการที่เราจะไปเจาะกลุ่มผู้ซื้อที่มีกำลังสูงในต่างประเทศค่ะ
นะครับวันนี้เมืองไทยรัฐบาลไทยพยายามผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในผู้นำ
ค่ะ
นะฮะทางด้านภาคการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
สิ่งที่เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงสิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานการจัดลงทุน FDI อะไรต่างๆ รวมไปถึงการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมคลัสเตอร์ตรงนี้เนี่ยมหาศาล ผมเชื่อว่าเราจะได้การยอมรับมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นในการขยายธุรกิจในภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสนะครับเมื่อเมืองไทยเราได้เป็นศูนย์กลางอะไรสักอันหนึ่ง หรือเป็นผู้นำอันใดอันหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
ก็จะเกิดโอกาสทางธุรกิจติดตามมาอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่2เนี่ยการทำการตลาดนะครับอย่างไรนะครับที่ไปกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
ให้ผู้บริโภคนะครับมาซื้อกลุ่ม Luxury ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ผมเองเนี่ยเป็นคน Gen X
ค่ะ
โตกับผมไปก็เป็น Baby Boom
ใช่
อายุน้อยกว่าผมลงมาก็เป็น Gen Y
ค่ะ
นะครับต่อไปที่ Gen Z ต้องเรียนตรงๆวันนี้เนี่ยตัวอย่างใน MGC Asia เนี่ย 50% ของเราเนี่ยเป็น Gen Y เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเรียนตรงๆว่าวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคน
ค่ะ
Gen Y เนี่ยมันขึ้นมาถึง 50% แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคน
อืม
Gen Y ก็มีวิธีคิดของคน Gen Y คน Gen X ก็จะมีวิธีคิดของคน Gen X นะครับแต่การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในปัจจุบัน รวมไปถึงธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนี่ย ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มมากมาย
อืม
นะครับกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเข้าถึงเงิน ได้เร็วกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับกว่าในอดีต ผมพูดแล้วกว่าในอดีตนะครับไม่ว่าจะมี
ค่ะ
payment gateway มีเรื่อง digital crypto money นะครับ มีการออนไลน์ซื้อหุ้นเทรดหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดง่ายๆเลยครับ คน Gen Y ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้เร็วขึ้น มีช่องทางและมีโอกาสในการหาเงินได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่า purchasing of power ของกลุ่ม Gen Y เนี่ยนะครับก็สำคัญและเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเข้าซื้อสินค้าได้มากขึ้น เรามี ticket price ตั้งแต่คันหนึ่ง7-8แสนบาท ขึ้นไปถึงคันหนึ่ง5-60 ล้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีsegment ของมันอยู่แล้วชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยกว่า 50%เนี่ยเข้าถึงแพลตฟอร์มต่างๆ
ค่ะ
ได้ดีนะครับอันนี้เป็นปัจจัยแรกนะครับก็คือ macro มันเอื้อไปอยู่แล้ว
ค่ะ
อันที่2เนี่ยเรามีความเข้าใจนะครับเราแบ่งกลุ่มลูกค้าของเราชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น Baby Boom ไม่ว่าจะเป็น Gen X Gen Y หรือ Gen Z ที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแต่ละ Gen มี character นะครับมี character มีไลฟ์สไตล์นะครับที่ชัดเจนของแต่ละ segment นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมการตลาดของเราก็มีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีการทำในเรื่องของ Database นะฮะ Management นะครับ DBMS เนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาแพลตฟอร์มของทั้งออฟไลน์นะครับอันนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือออฟไลน์เดินเข้ามาโชว์รูม
ค่ะ
เรามีการทำในเรื่องของออนไลน์นะครับแล้วก็เชื่อมกันบนระบบ Database นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้น เราก็ได้เตรียมนะครับ Product Lifestyle ต่างๆ ให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็เกิดเป็นลูกค้ากับเราอยู่กับเรานานที่สุด ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ MGC Asia เราก็พัฒนานะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเพื่อตอบสนองกับลูกค้าทุกๆ segment โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y และ Gen Z
เรามีแผนอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมคะ แล้วก็เรามีการต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง มีเคล็ดลับตรงนี้ไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยเราก็ใช้บริการ Advisor นะครับกับทางบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับทางด้านการวางแผนภาษีนะครับการวางแผนเรื่องในเรื่องของ
ค่ะ
expat โปรแกรมนะครับจากบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการเตรียมบุคลากรนะครับการวาง career path การส่งเสริมบุคลากรและยกระดับองค์ความรู้ของคนในองค์กรนะครับในเรื่องของ วิสัยทัศน์ในเรื่องของอาเซียน landscape ทั้งเรื่องของ
ค่ะ
economic ทั้งในเรื่องของแต่ละประเทศเป็นอยู่อย่างไรนะครับเพื่อส่งเสริมให้เขาเนี่ยคุ้นนะฮะแล้วก็รู้จักแล้วก็เข้าใจในแต่ละประเทศนั้นๆ
อืม
แน่นอนว่าแล้วเราจะขยายอะไร เราก็จะต้องมีพันธมิตรที่จะไปลงในแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มเองเนี่ยเราก็ดูนะครับจังหวะและโอกาสนะครับ ที่จะมาถึงนะครับซึ่งถามว่าในกลุ่มก็มีการเตรียมการกันไหมเราเตรียมการนะครับแต่ว่าเราก็ค่อนข้างระมัดระวังแล้วก็รอบคอบนะครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยก็มีปัจจัยบางเรื่องที่ยังไม่
อืม
เอื้อนะครับรวมไปถึงแวดล้อมของโลกตอนนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของอย่างที่ผมเรียนพูดไปเรื่องทั้งสงครามเองทั้งเรื่องดอกเบี้ยค่าเงินเอง
ความท้าทายต่าง
ทั้งความไม่แน่นอนเองในเรื่องของหลายๆเรื่อง
ๆค่ะ
เราก็จะต้อง balance แล้วก็วิเคราะห์แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนิ่งนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เรา
อืม
เราก็เชื่อว่าเราก็จะขยายธุรกิจไปในภูมิภาคด้วยเช่นกัน
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากที่จะสอบถาม ในเรื่องของ motto นิดนึงค่ะ motto ของการทำงานของดร.สัณหวุฒิที่จะสามารถเหมือนผลักดันตัวเองทั้งในเรื่องของบางทีเราก็อาจจะเผชิญกับวิกฤตอยู่บ้างหรือ
ครับ
ไม่มีวิกฤตก็ได้แต่ว่าเราต้องการที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปเรามี motto ในการทำงานยังไงคะ
ก็อย่างแรกเนี่ยก็คือผมเรียกว่าผมมี statement ของผมแล้วกันนะครับ MGC Asia เนี่ยเราพยายาม
ค่ะ
positioning ตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำนะครับทางด้านLifestyle
ค่ะ
Mobility Ecosystem นะครับด้วยการยกระดับองค์ความรู้ของบุคลากรในองค์กรขึ้นนะครับรวมถึงการส่งเสริมและเกื้อกูลกับพันธมิตรทางธุรกิจทุกๆด้านนะครับเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนมากๆเลยนะคะข้อมูลเชิงลึกต่างๆก็สมแล้วที่
ได้ครับ
MGC Asia เนี่ยเป็นบริษัทธุรกิจที่เป็นบริษัทชั้นนำของระดับภูมิภาคนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณอิงครับ
ก็หวังว่าจะได้เห็นความเติบโตของทางบริษัทไปพร้อมๆกันในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณดร.
ครับผม ขอบคุณอิงขอบคุณคุณอิงมากครับ
สัณหวุฒิมากๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากรายการ AEC TAKE-OFF ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube และ LINE AEC Connect เรามีวิสัยทัศน์ดีๆจากผู้บริหารชั้นนำมากมายให้ได้รับชมกันค่ะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคือธนาคารกรุงเทพเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ AEC ทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการ AEC TAKE-OFF นะคะครั้งหน้าเราจะพาไปเปิดมุมคิดกับนักธุรกิจท่านไหนอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ